วันนี้จะมาแนะนำกุญแจคล้อง SOLEX นะครับ กุญแจคล้อง SOLEX จะแบ่งออกเป็น 2 แบบครับ ก็คือเป็นแบบสปริงและแบบลูกปืนนะครับ เริ่มที่กุญแจระบบสปริงนะครับ จะมีทั้งแบบล็อกกระเป๋าเดินทาง ล็อกตู้ล็อกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นแบบล็อกทั่วไป ถ้าเป็นตัวทองเหลืองแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบล็อกทั่วไปเลย พวกนี้จะเน้นใช้งานภายในบ้าน ไม่ทนฝน เปราะแตกง่ายกว่า แล้วก็มีราคาถูก ข้อสังเกตคือเวลาไขปลดล็อกเนี่ยดึงดอกออกได้ แบบนี้ก็คือจะเป็นกลไกของระบบกุญแจสปริงนะครับ ถัดมาจะเป็นกุญแจระบบลูกปืนนะครับ กุญแจระบบนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะทนฝนนะครับ ทนความชื้น มีความแข็งแรงทนทานสูงนั่นเองนะครับ ระบบนี้เวลาไขปลดล็อกนะครับ เราจะไม่สามารถดึงดอกกุญแจออกได้นะครับ เนื่องจากว่าจะมีชุดกลไกของลูกปืนนะครับ คอยบังคับไว้นั่นเองนะครับ หากเราลืมดอกกุญแจไว้ภายในบ้านนะครับ ก็จะทำให้การทุบทำลายทำได้ยากนั่นเองนะครับ วัสดุภายในแม่กุญแจนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนแรกนะครับ ก็คือส่วนของงวงนะครับ งวงตรงนี้จะเป็นเหล็กโมลิบดีนัมนะครับ เป็นเหล็กชุบแข็งอย่างดีนะครับ ก็คือป้องกันการตัดเลื่อยนะครับ ในส่วนของงวงนะครับ ตัวเสื้อจะเป็นเสื้อทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็คือจะทนฝนนะครับ แล้วก็ทนความชื้นทนกรดได้ดีนั่นเองนะครับ ล็อกด้วยลูกปืน 2 ลูกด้านในนะครับ ตัวนี้ก็คือจะป้องกันการงัดงวงกุญแจทำให้งัดงวงกุญแจเนี้ยยากขึ้นนะครับ ชุดไส้กุญแจตัวนี้จะเป็นชุดไส้แบบแผ่นนะครับ ก็คือจะป้องกันในส่วนของการสะเดาะกุญแจนะครับ ป้องกันกุญแจผีได้ดีนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่ามีแหวนปิดท้ายนะครับ แหวนปิดท้ายตัวนี้ครับจะเป็นแบบเกลียวนะครับ ก็คือป้องกันการงัดไส้กุญแจนะครับ ป้องกันการเจาะกุญแจได้ดีนั่นเองนะครับ กุญแจระบบลูกปืนนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นหลายรุ่นนะครับ เริ่มที่รุ่น R นะครับ รุ่น R ก็จะมีอยู่ 2 สี ก็คือเป็นรุ่น R Premium เป็นสีทองนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น RCR เป็นกุญแจที่ชุบสีโครเมียม 2 ตัวนี้นะครับ วัสดุภายในเหมือนกันเลย จะแตกต่างกันที่สีนะครับ แล้วก็ส่วนของงวงกุญแจนะครับ ถ้าเป็นสีทองเหลืองนะครับ ตัวงวงก็จะเป็นเหล็กโมลิบดีนัมชุบแข็งนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับประตูรั้วบ้าน ประตูหน้าบ้าน หรือว่าประตูที่ต้องการความปลอดภัยสูงก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่น CR นะครับ ตัวนี้จะเป็นงวงสแตนเลสก็เหมาะกับบ้านที่มีความชื้นสูงนะครับ เช่นบ้านที่อยู่ใกล้คลองหรือใกล้แหล่งน้ำนะครับ แต่งวงตัวนี้ที่เป็นสแตนเลสเนี่ยเนื้อเขาจะอ่อนกว่าเหล็กก็แล้วแต่ลูกค้าจะนำไปเลือกใช้งานนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรุ่น Mark II Plus ก็จะแบ่งออกเป็น 2 สีนะครับ ก็คือเป็นสีทองเหลืองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นสี CR ก็คือเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะครับตัววัสดุภายในเหมือนกันเลยนะครับ ตัวงวงก็จะเป็นเหล็กโมลิบดีนัมทั้งคู่เลย มีทั้งคอสั้นคอยาวแล้วแต่การเลือกใช้งานนะครับ ตัว Mark II Plus ก็จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างโค้งมนสวยงามนะครับ ไม่เป็นเหลี่ยมนั่นเอง ตัวเสื้อเนี่ยก็จะมีความบางกว่านะครับรุ่น R ถ้าเราเทียบกันระหว่างรุ่น Mark II กับรุ่น R ก็จะเห็นความแตกต่างแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ส่งผลต่อความแข็งแรง ถ้ารุ่น Mark II เนี่ยเนื้อเขาก็ค่อนข้างบางกว่า ถ้าเป็นรุ่น R เนี่ยเขาจะหนากว่า ก็แน่นอนครับ ถ้าเป็นรุ่น R เนี่ยหนากว่าแข็งแรงกว่านั่นเองนะครับ หากกังวลในเรื่องของสนิม หรือต้องสัมผัสกับน้ำตลอดเวลาเนี่ยแนะนำเป็นรุ่น S รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวเสื้อนะครับงวงกุญแจนะครับชุดกลไกภายในนะครับก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับบ้านที่อยู่ติดทะเลนะครับงานบนเรือประมงนะครับหรือธุรกิจห้องเย็นนะครับ สำหรับงวงกุญแจนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 ขนาด เริ่มต้นเลยก็คือคอสั้นนะครับก็คือเป็นขนาดปกติเลยทั่วไปนะครับ สูงขึ้นมานะครับก็จะเป็นขนาด L นะครับสูงสุดเลยก็คือจะเป็นไซส์ XL นะขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะครับขนาดของตัวเสื้อแม่กุญแจนะครับเริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ที่ไซส์ 35 นะครับแล้วก็ขยายใหญ่สุดเลยถึงไซส์ 70 มิลนะครับ กุญแจทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นนี้นะครับสามารถสั่งทำเป็น master key และ key alike ได้นะครับก็คือเป็นดอกเดียวไขได้ทั้งหมดเลยส่วนไซส์ขนาดเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกระบุได้นะครับว่าต้องการเป็นไซส์ขนาดไหนนะครับ กุญแจคล้องดอก 2 ร่องนะครับหรือ double key นะครับก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับก็จะมีรุ่น D นะครับแล้วก็รุ่น F นะครับ2รุ่นนี้ครับมีวัสดุเดียวกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อนะครับที่เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ตัวงวงที่เป็นเหล็กชุบแข็งนะครับ2ตัวนี้นะครับต่างกันที่ดีไซน์นะครับถ้าเป็นในนี้ก็คือดีไซน์ปกติทั่วไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น F นะครับก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างนะครับตัวงวงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกว้างกว่านั่นเองนะครับก็คือจุดนี้นะครับการไขกุญแจนะครับจะมีตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นรุ่น D เนี่ยก็คือไขด้านล่างเหมือนทั่วๆไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น F เนี่ยเขาจะไขด้านข้างแบบนี้นะครับสำหรับรุ่น F นะครับไม่สามารถทำเป็น master key key alike ร่วมกันได้นะครับก็คือเขาจะมีดอกกุญแจเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับสำหรับดอกกุญแจแบบ2ร่องนะครับจะก๊อปยากนะครับไม่สามารถก๊อปข้างนอกได้นะครับกุญแจระบบนี้นะครับจะมี PIN รหัสที่ค่อนข้างมากกว่ากุญแจทั่วไปทำให้ปลอดภัยในการนำมาทำเป็น master key และ key alike นะครับหากต้องการชุดกุญแจเพิ่มสามารถสั่งทำหรือร้านรหัสเพิ่มได้นะครับภายหลังนะครับหรือลูกค้าทำกุญแจหายเนี่ยก็สามารถนำกุญแจหรือชุดกุญแจทั้งหมดนะครับมา rekey ใหม่ได้นะครับก็คือทาง SOLEX นะครับก็จะเปลี่ยนไส้กุญแจใหม่ทั้งหมดนะครับ หากลูกค้านะครับต้องการนำกุญแจคล้องนะครับมาทำเป็น master key key alike นะครับร่วมกันกับลูกบิดอุปกรณ์ deadbolt ชุดก้านโยกหรืออุปกรณ์ mortise นะครับหรืออุปกรณ์ล็อกอื่นๆนะครับสามารถทำร่วมกันได้นะครับในดอก2ร่องนะครับหรือเป็น double key นั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูกุญแจแบบกันตัดกันบ้างนะครับกุญแจกันตัดเนี่ยก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับเริ่มที่รุ่น CO นะครับ CO ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับประตูม้วนนะครับหรือประตูสาย U ก็ได้ครับทีนี้อันนี้ลูกค้าต้องเช็คขนาดให้ดีนะครับว่าขนาดตรงนี้นะครับสามารถที่นำไปใช้ได้นะครับถัดมาก็เป็นรุ่น CU นะครับ CU เนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่น CO เลยนะครับแต่ว่า ตัวตรงนี้ครับก็จะมีเป็นเว้าแบบนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่การนำไปล็อกใช้งานนะครับจะมีอยู่หลายไซส์นะครับอันนี้ก็คือเป็นไซส์กลางนะครับในไซส์เล็กสุดนะครับตัวสีเหลืองเนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยด้านในเนี่ยครับก็จะเป็นตัว CU 50 ตัวนี้นะครับก็คือเป็นสาย U ประตูม้วนแต่ว่าจะมีเกาะตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันการงัดการตัดงวงกุญแจนั่นเองนะครับตัวใหญ่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกุญแจสำหรับประตูโกดังนะครับหรือเป็นประตูขนาดใหญ่นะครับก็จะเหมาะกับการใช้งานนะครับเวลาล็อกเนี่ยตัวแม่กุญแจนะครับจะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะตัดตัวงวงกุญแจหรืองัดแม่กุญแจได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือตัวใหญ่สุดตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นสาย U สำหรับตู้คอนเทนเนอร์นะครับถ้าเราล็อกแบบธรรมดานะครับก็คือเป็นกุญแจคล้องแบบนี้ก็จะความปลอดภัยก็จะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสาย U เฉพาะเลยเนี่ยเวลาเราล็อกแม่กุญแจไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไม่สามารถตัดหรือทำลายตัวงวงกุญแจได้นะครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้านะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @solextoplock นะครับหรือเว็บไซต์ SOLEX ออนไลน์ก็ขอจบการแนะนำสินค้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ